สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เกล พามาเก็บผักหวานนะคะ ที่สวนของเรานะคะ พื้นที่ที่นี่ก็สามไร่นะคะ โซนที่จะเก็บผักหวานไปขาย ให้ลูกค้าเนาะ ที่เห็นว่างๆนี่ก็คือ ต้นที่มันตายเยอะนะคะ แล้วก็ซ่อมใหม่เนาะ ซ่อมใหม่เมื่อปีที่แล้ว เป็นเชื้อราบ้าง โดนไฟไหม้บ้าง แล้วก็ต้นสะเทือน เพราะว่า อ่า โดนขโมย แล้วเวลาเขามาขโมยเขาก็เก็บแบบรูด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 ไปเลยเนาะ มันทำให้ผักหวานของเราเสียหายเยอะ นะคะ วันนี้ก็จะมาไล่ใส่ปุ๋ย แล้วก็ เก็บ ผักหวานกันนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเกลจะให้ดู พื้นที่ คือพี่เขาจะปลูกไว้เป็น เป็นแถวเป็นแนวนะคะ อย่างเงี้ย ก็คือ ปลูกระยะห่างประมาณสองเมตรต่อต้นนะคะ เนี่ยนะคะ ในต้นหนึ่ง แล้วถัดมาอีกต้นหนึ่ง ที่เราจะปลูกแบบพึ่งพิงธรรมชาตินะคะ ก็คือใช้ต้นสักทองนะคะ เป็นไม้พี่เลี้ยง แล้วก็สลับกับ ไม้ป่าอีกหลากหลายนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ เนี่ยลักษณะก็คือไม้พี่เลี้ยงจะอยู่ระหว่างกลางต้นผักหวานทั้งสองต้นนะคะ นะคะ ความสูงจะให้ดีก็อยู่ประมาณสักสองเมตรก็พอค่ะ ความสูงของต้นผักหวานเนาะ เอา แบบประมาณว่าเราเก็บง่ายที่สุดให้สะดวกในการทำงานนะคะ แต่ว่า ของที่นี่ก็คือตายเยอะนะคะ ตายเยอะมาก อาจจะมีคนมาเก็บ เจ้าของสวนเยอะ แล้วเวลาเก็บเขาไม่ได้มีเทคนิคการเก็บเหมือนเรานะคะ เวลานั่นมันต้นมันก็จะยืนต้นตายเนาะ กิ่งหักรากสะเทือนอย่างเงี้ย โน้มกิ่ง แล้วก็ จะมีเทคนิคการเก็บ เก็บยังไงให้มันแตกยอดออกทั้งปีนะคะ โซนนี้ โซนนี้ไม่มียอดเลยอะ ไม่รู้โดนขโมยหรือเปล่า เพราะปกติมันจะออก ก็คือจะออกแบบเป็น เป็น เป็นพุ่ม เป็นกลุ่มไปเลยอะค่ะ แต่ถ้าหลอมแหลม หลอมแหลมอย่างเงี้ย ก็จะ โดนขโมยไปเยอะ หายเยอะ มันก็ยาวสุดไปนู่นเลยนะคะ เดี๋ยวเกียวให้ดูต้นไหนที่มัน แตกทรงพุ่มเยอะๆเนาะ ในนี้ก็จะมีพริกขี้นก พริกขี้หนูสวนอะไรพวกเนี้ย งอกเองตามธรรมชาตินะคะ จะมีนกคาบมา ไหนจะปลูกเป็นแถวเป็นแนว เพราะอะไรถึงถึงเราปลูกลักษณะแบบนี้ก็เพื่อ อ่าอนาคตถ้าเกิด ได้มาอยู่ในสวนแบบเต็มตัวนะคะ เราอาจจะมีการลอกสระใหม่ มีมีน้ำใช้ทั้งปี เสร็จแล้วเราก็เดินระบบน้ำติดปั๊มน้ำนะคะ แล้วหลังจากนั้นมาเราจะมียอดผักหวานที่สวยงาม แล้วก็ออกยอดให้เราได้เก็บขายตลอดทั้งปีนะคะ เนี่ยถ้าถ้าคือ ออกยอดนี่ก็จะอย่างนี้เลยนะคะ แบบนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะ ยอดก็จะแตกเยอะ ช่วงที่โดนฝน เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างอย่างต้นนี้นะคะ คือจะออกทุกช่อ อ่าเกลจะอธิบายให้ฟังนะคะ สำหรับ มองเห็นไหมเอ่ย สำหรับอ่า อย่างนี้นะคะ ก็คือ อันนี้คือเราเคยเด็ด เด็ด เด็ดอ่าเขาเรียกอะไร เด็ดเด็ดผักหวานยอดแรกแล้วนะคะ ยอดยอดแม่ยอดครั้งแรกเลยที่เราเด็ดไป พอเราเด็ดไว้เหลือตอนิดนึงใช่ไหมคะ พอเราเหลือตอไว้หน่อยนึง อ่าเราเราเหลือตอไว้นิดนึงนะคะ ทีนี้ รุ่นหลังออกมาก็จะออกแตกตามตาของของรุ่นแรกนะคะ เนี่ยเห็นไหมจะได้สามยอด จากรอบแรกเราได้แค่ยอดเดียวใช่ไหมคะ พอรอบนี้เราก็จะได้เป็นสามยอด เนี่ยก็จะแตกอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยสามยอดเห็นไหม เราจะได้ผักหวานจำนวนมากขึ้น สามยอดสี่ยอด บางทีก็สองยอดแล้วแต่ว่าเขาจะแตกออกมาให้เรานะคะ ก็คือจะได้จำนวนที่มากขึ้นกว่าเดิม ถ้าเกิดเราเหลือตอผักหวานไว้นะคะ เนี่ยลักษณะประมาณอย่างนี้ค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ ก็คือ มีมีตอเก่าเขาเหลืออยู่เนาะ เสร็จแล้ว ทีแรกเราเด็ดไปแค่ยอดเดียวใช่ไหม พอรอบนี้เขาออกมาหนึ่งสองสามสี่ สี่แล้วก็ห้ากำลังกำลังแตกใหม่เนาะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกทุกยอดเลยนะคะ ที่เราเคยเก็บไป เนี่ยจะเป็นตุ่มๆแตกรอบตา รอบตากิ่งนะคะ เนี่ยรอบๆเลย ก็จะเริ่มขึ้นมาเล็กๆ ก็ทำให้เรามีผักหวานได้ขายตลอดทั้งปีนะคะ ก็จะมีการวิธีเก็บแบบนี้ ลักษณะการเก็บ เนี่ยที่ยอดแตกเยอะขึ้นกว่าเดิม ยิ่งเก็บยิ่งแตก ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ คือต้องเด็ดให้มันเหลือยอด อ่า เหลือตอ เด็ดให้เหลือตอนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างอันเนี้ย อันนี้เนาะ อันนี้ก็ เนี่ย คือจะมี จะมีตอเก่าใช่ไหมคะ หนึ่งตอ แล้วอันนี้ลูกๆเขารุ่นหลังออกมาสามต่อ อ่า สามยอด เนี่ย รุ่นนี้ก็เหมือนกัน เนี่ย อ่า ตานี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็คือ จากที่เราได้ ได้หนึ่ง หนึ่งยอดในรอบแรก ตอนนี้เราได้กำไรสองต่อแล้วเนี่ย เราจะมีเพิ่มขึ้นเป็นสามยอดสี่ยอดใน ใน อ่า ในตาเดียวเนาะ ในตาเดียวของรอบแรก ก็คือยิ่งเก็บว่าเหมือนเรายิ่งจะรวยมากขึ้นเนาะ ถ้าเกิดว่ามีการเก็บแล้วเหลือต่อไว้หน่อย เขาก็จะแตกตาไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทำให้เราได้เก็บตลอด กำไรมันจะมากขึ้นไง คือ ถ้าเราเก็บแบบมักง่ายเนาะ ลิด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 ออกไปเลย เราจะได้เก็บแค่ไม่กี่ครั้งค่ะ แล้วต้นก็จะเริ่มโทรม แล้วก็ยืน ยืนต้นแบบเหมือนจะตายอะ ถ้าเกิดเราไม่พักต้นนะ การเก็บแบบนั้นนะคะ แต่การเก็บแบบนี้จะทำให้เราเก็บได้ทั้งปี และต้นก็จะไม่โทรมนะคะ ขายผักหวานนี่เป็นอะไรที่ อ่า เห็นเงินง่าย แล้วคนก็ซื้อง่ายกว่าอย่างอื่น กว่าผักอย่างอื่น คือไปขายตรงไหนก็หมดค่ะ ลูกค้าแย่งกันทุกที่เลย ก็คือทำให้เรา มี มีรายได้เข้าบ้านทุกวันนะคะ คือเก็บวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้เก็บอีก คือ สมมุติ สมมุติยอดของอันนี้นะคะ อ่า วันนี้เนาะ วันนี้ได้เก็บยอด เนี่ยนะคะ อย่างวันนี้เราเก็บยอดรุ่นนี้ไปใช่ไหมคะ อ่า พรุ่ง พรุ่งนี้ อ่า รุ่นนี้ก็เริ่มโตละ อ่า รุ่นนี้ก็โต เราก็จะได้เก็บรุ่นนี้ต่อไป แล้วรุ่นเล็กก็วันถัดไปอย่างเงี้ยค่ะ จะไล่กันไปเรื่อยๆ คือจะมีให้เราเก็บตลอด อย่างรุ่นเล็กๆก็ห้าวัน คือสลับวันเก็บตลอดนะคะ ถ้าเขาออกเรื่อยๆก็คือได้เก็บทุกวันแหละ ก็จะมีการ การเก็บแบบ แบบไล่ระดับไปนะคะ ยอดแก่ยอดอ่อน อีกกี่วันเราจะเก็บได้อะเราจะไว้ทำน้ำหนักก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ย เราก็ดูเอา คือถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่ที่ทำเงินได้ดีนะคะ เราก็สามารถปลูกฝรั่งกิมจู เนี่ยนะคะ เดี๋ยวก็ปลูก อ่า พี่ชายปลูกเป็นฝรั่งกิมจูเอาไว้ แล้วก็สลับด้วยก้าไม้ป่า ไม่ว่าจะเป็นสะเดา ตะขบ ตะเคียน ยางนา พยอม มะฮอกกานี หลากหลายค่ะ ขึ้นอยู่ที่เราชอบไม้เศรษฐกิจแบบไหน นะคะ เราเราก็จะเป็นไม้บำนาญในอนาคตของเราได้ ก็จะประมาณนี้นะคะ คือที่เกลแนะนำไปนี่คือสำหรับ ทุกคนจะได้ไม่ต้องไป ลองผิดลองถูกใหม่เนาะ ว่า ทำแบบนี้แบบนั้นถึงจะ ประสบผลสำเร็จ แต่ที่พี่ชายเขาทำมาทั้งหมดนี่คือทุกอย่างมันเสถียรแล้วค่ะ แบบ ได้ทดลองมาแล้ว เหลือแค่ทุกคนไปทำตาม ถ้าใครทำตามได้ก็คือ ก็เห็นเงินได้เก็บขายกันทั้งปีนะคะ แต่ถ้าใคร ไม่ ไม่ทำตามไปลองผิดลองถูกด้วยตัวเองมันเสียเวลาเนาะ เหมือนเราเดินเดินอ้อมอ่ะ อันนี้มีทางลัดให้ทุกคนเดินตามแล้วก็ลองดูนะคะเผื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกคนหลายๆคนที่ตกงานอยู่เกลก็มองว่าการทำผักหวานนี่แหละค่ะเห็นเงินดีที่สุดละ มันจะเหนื่อยแค่ช่วงแรกนะคะที่เราจะต้องดูแลเขาช่วงปีแรก พอปีที่สองก็คือเขา ช่วยเหลือตัวเองได้แล้วเราก็ปล่อยได้เลยนะคะ คือเขาก็จะอยู่ด้วยตัวเองได้พยายามอย่าทำให้ตัวเองเหนื่อยนะคะการทำเกษตร ให้ทำให้ตัวเองสบายที่สุดถ้าเราลำบากแล้วเหนื่อย ถือว่าเราเรามาไม่ถูกทางเนาะ แต่ถ้าเหนื่อยแล้วอนาคตเราจะต้องสบาย คือเหนื่อยแค่ครั้งแรกครั้งเดียวจบ การปลูกผักหวานนี่ก็คือมันจะเหนื่อยแค่รอบแรก แล้วพอ ทุกอย่างลงตัวหมดผักหวาน เขายืนต้นเองได้แล้วตั้งลำช่วยเหลือตัวเองได้แล้วคราวนี้ถึงเวลาเราก็เก็บขายอย่างเดียวนะคะ เราก็จะมีแต่เงินเข้าบ้านเข้าสวนเราอย่างเดียว ทีนี้ก็อยู่ที่การบริหารจัดการในสวนว่าเราจะทำยังไงให้สวนของเรามีรายได้เพิ่มมากขึ้นจากหลายๆช่องทางไม่ใช่แค่ การปลูกผักหวานอย่างเดียวก็อาจจะเป็นการกวาดใบไม้ อย่างเช่น ในสวนเนี่ยนะคะ นี่ก็จะมีใบไม้นะคะเยอะมาก เราก็สามารถกวาดใบไม้อะเอาไปหมักกองแล้วก็ปรุงทำเป็นดินปลูกต้นไม้ขายได้แล้วก็สามารถนำไปปลูกต้นไม้ ในไร่ในสวนของเราได้นะคะ มัน มีลู่ทางหาเงินเยอะเนาะอยู่ที่ใครจะมองเห็นหรือเปล่าแค่นั้นเอง ค่ะยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะคะที่สวนเราก็เปิดให้ชมทุกวันค่ะแล้วก็สามารถให้คำแนะนำกับทุกคนได้ ยินดีให้คำแนะนำสำหรับคนที่สนใจนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องโมเดลเกษตร ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ